พี่น้องช่างใจช่างใจก็ได้ มีความสุขความเจริญ โชคให้หมัน ไม่กินก็มีความสุขความเจริญที่สุดพี่
กินเป็นบ่นี่
เป็น
<laughs> แควยำมีอยู่ซะบ่
จักแล้ว
<laughs> ต้มมาบ่
บ่แล้ว
บะยายเอิ้นหมากอีหยังนี่
มักเป็นฟ้า
หมากลิ้นฟ้า ภาษาไทยเอิ้นหมาก หมากหมาก เพกา เพกา อืมเออแล้วปะรู้จักบ่ล่ะ
บ่แล้ว
<laughs> อ่า
เจ้าก็เอิ้นหมากไม้ หมากไม้
อืม
มาแจ้งไปใส่เบิดดู
อืม หมากแตงบ่แม่รัดเอาไปซุปแล้ว แม่รัดเอาไปซุปนี่หมักแตงเมื่อวานนี่เพิ่นเห็นหมักแตงไปทางใดล่ะค่ะ แม่รัดเอาไปซุปให้คนงานแล้ว อืมแล้วสิทำการเก็บ
พี่น้องใส่ละ
ทำการเก็บ ไว้ใส่กินโดน มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ปาดหมักนาว เฮ็ดน้ำหมักนาวเนาะ ฝนตกมากะ ของกินกะตามมาค่ะ เลือกไว้
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
แขนเดียวนะคะ งานจั่งซี้ยายสวยถนัด เก็บของ แล้วก็เจียกระตานี่ไปไว้หม้องเย็นๆมันจั่งสิได้เก็บไว้สิได้กินบ่ตู้เย็นก็เก็บบ่ได้หรอก มันหลาย แต่ว่าแม่รัดลูกๆเลาหลาย บ่ สองสามมื้อก็เบิดแล้ว เดี๋ยวเราก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ที่เมื่อวานมานี่เต็มกล่อง เดี๋ยวยายสวยแล้วก็สิดังไฟ อันย่างลิ้นฟ้าได้บัดนี้กินกับป่นแล้ววะ มื้อเดียวมื้อ
ลาบงัวตัวนี้ลาบงัว
<laughs> กินกับป่นจั่งแซ่บ <laughs>
แยกไปกันเบิด
มื้ออื่นก็ไปหาหมอแล้วสิออก ที่ได้เอาออกบ่บุนี่ เฟือกก็ได้ แต่ว่าเลาว่าบ่เจ็บแล้วว่าซั้น แต่อยู่ที่ว่าผลเอ็กซเรย์สิเป็นแนวใด พรุ่งนี้วันที่หกกรกฎาคมหมอนัดบ่ายโมง อืม
บ้านเฮาบ่ไปนี่
ยกไหวบ่บัดนี้
บ่แล้ว
<laughs>
ยก
ยกไปไว้เฮียนเนาพุ่นแล้ว ไว้แล้ว นะ อันนี้ก็เอาไว้ซุปตำ
ตำ
แม่น
ว่าสิบอกมาตำหรือว่างั้น
อ้าวบ่ คือบ่หมูแลงเด้อสั่งกินเด้อหมูแลง เพิ่นอยากกินตำแตงแต่ว่า อันอันมีอ่อมแล้วก็เลยอันได้กินอ่อม ก็เลยว่าตำแตงให้มื้อแลงละกัน
อันนี้ยังไม่
เพิ่นนะอ่า
มันเดียด โอ้